สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้นะครับนะ ก็ทาง ศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ ได้มีโอกาส นะครับมานะครับแวะเวียนมาเยี่ยมชมนะครับนะไร่ สวนนะครับนะเจ้าของ เจ้าพ่อนะครับนะโคกหนองนา นะครับนะหรือที่เรารู้จักกันในนามของ เสี่ยเษม โคกหนองนานะครับนะนี่ก็วันนี้ก็ นะครับมีโอกาสได้มานะครับที่ไร่ทรัพย์สมสุข นะครับนะเกษตรพอเพียง แบบผสมผสานนะครับนะ ตึบายเจียนะครับตึบายเจียก็เป็นภาษาของ ทาง อีสานบ้านเรานะครับ เป็นภาษาเขมรนะครับตึบายตึก็คือน้ำ บายก็คือข้าวนะครับ เจียก็คือ เจียจะนับก็คือดีที่สุดนะครับดีนะครับนั้นเพราะนั้นก็ น้ำข้าวดีนะครับนะนี่ก็คือเป็นภาษา อ่า เขาเรียกเขมรวันละคำนะครับนะก็มานะครับมีโอกาสนะครับนะนอกจากที่ ท่านนะครับนะได้ไปออกแบบ นะครับขุดโคกหนองนานะครับนะตาม ทั่วราชอาณาจักรนะครับใน ภูมิภาคของ ประเทศไทยของเรานะครับนะก็วันนี้นะครับนะท่านก็มีโอกาส นะครับนะก็ได้ สร้างนะครับแหล่งอาหารเป็นของตัวเองไว้นะครับนะก็ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวทุกท่าน นะครับนะ ทางบ้านสวนของเราจะพา ไปเยี่ยมชมนะครับนะก็ เริ่มตั้งแต่ทางเข้ามานะครับนะทางเข้ามาก็จะมี นะครับนะหลากหลายสายพันธุ์นะครับนะอย่างละต้นสองต้นนะครับนะก็มีต้น ลิ้นจีนะครับนะลิ้นจีนี่ก็ นะครับนะเริ่มที่จะให้ผลผลิตแล้วนะครับนะแล้วก็ ส่วนใหญ่ที่ท่านปลูกไว้นะครับนะก็มี มะพร้าวนะครับนี่นะครับนะมะพร้าวก็ ท่านบอกว่าเนื่องจากทิ้ง สวนนะครับนะไป นะครับเป็นปีนะครับมาเพราะว่าก็คือ อ่า ไม่มีคนที่จะมาดูแลให้นะครับนะท่านก็ เลยนะครับนะไม่ค่อยได้ดูแลนะครับวันนี้ก็เพิ่งว่างจากเนื่องจากเป็น ฤดูฝนนะครับนะเป็นฤดูฝนก็เลยได้ มานะดูแลซ่อมแซมนะครับนะก็ วันนี้นะครับนะก็มีโอกาสดีนะครับนะพอดีท่าน เรียกนะครับนะให้มา เอาต้น กระเจียวหวานนะครับนะไปปลูกนะครับนะก็เลยมีโอกาสได้แวะ นะครับมาเยี่ยมเยียนนะครับนะก็ ส่วนใหญ่เลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าเลยนะครับ กล้วยน้ำว้าเป็นพันธุ์ โบราณของเรานี่แหละนะครับนะลูก สวยมากนะครับแล้วก็ดินท่าอุดมสมบูรณ์ นะครับนะพื้นที่ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะสอบถามท่านว่าพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะครับ นะเพราะว่า ตัว ผมเองก็เพิ่ง ได้เข้ามาตอนนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับส่วนใหญ่ก็มาไม่ค่อยได้เจอท่าน นะครับเพราะว่าท่าน เดินสายตลอดนะครับนะนี่ก็ ปกติแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้หน้าฝนนี่นะครับนะจะ น้ำจะท่วมนะครับนะเพราะว่าเป็นทาง เป็นทางน้ำนะครับเป็นทางน้ำก็เลยท่วมแต่ว่าปีนี้นะครับนะก็ เขาเรียกว่า ฝนนะครับนะเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับนะก็เลย น้ำฝนไม่ค่อยเยอะนะครับปริมาณน้ำฝนไม่ค่อยเยอะท่านก็ปรับเปลี่ยนไป เรื่อยๆนะครับนะเพื่อให้มัน ลงตัวที่สุดนะครับนะดูที่ ต้นกล้วยของท่านนะครับนะก็ อวบใหญ่ดีมากนะครับนะสำหรับกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับนะก็ใน พื้นที่แบบนี้เนี่ยเขาชอบมากนะครับเพราะว่าดิน ดินของท่านนั้นจะเป็นดินลักษณะเหมือนคล้ายๆกับ ดินเหนียวนะครับนะดินร่วนผสมเหนียวนะครับมันก็เลย เหมาะสำหรับ ต้นกล้วยนะครับนะต้นกล้วยนี่ นะครับเป็นเป็น พืชที่ เขาเรียกว่าชอบดินลักษณะอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่จะปลูกกล้วยเป็น เป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับนะก็จะ ปลูก กล้วยประมาณกล้วยน้ำว้านะครับนะตัวนี้ก็จะ ขึ้นดีมากแต่ถ้าเป็นพื้นที่ดินที่คล้ายๆกับ ที่บ้านสวนของเรานั้นก็จะ เป็นร่วนปนทรายนะครับนะก็จะ กล้วยที่เขาจะขึ้นดีก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้วย หอมทองนะครับนะหอมทองกล้วยหอมนะครับนะพวกนี้นะครับนะก็ เราต้องพยายามศึกษานะครับนะพยายามศึกษา พื้นที่ตัวเรานะครับว่า พืชชนิดไหนนะครับนะที่ เกิด นะครับแล้วก็ให้ความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่เราเราก็ ให้ปลูกพืชชนิดนั้นนะครับนะอย่าไป ปลูกพืชที่ ฝืนนะครับนะถ้าเราไปฝืน ฝืน พืชที่ ไม่สามารถเจริญเติบโตในพื้นที่เราเนี่ยนะถ้าฝืนปุ๊บเราจะใช้ วิธีการพิเศษนะครับนะซึ่ง ก็จะเป็นการเพิ่ม ค่าใช้จ่ายเข้าไปนะครับนะแล้ว สมมติว่าเราดูแลไประยะหนึ่งแล้วนี่นะครับทำให้ พืชของเรานั้นเกิดการตายขึ้นมาเนี่ยนะครับนะสิ่งที่เรา เขาเรียกว่าลงทุนไปก็สูญเปล่านะครับนะเพราะนั้นก็อยากให้ ทุกท่านนะครับนะปลูกหลากหลายสายพันธุ์นะครับปลูกเสร็จแล้วก็ให้สังเกตดูว่า พืชพันธุ์สายพันธุ์ไหนที่ ให้ความอุดมสมบูรณ์ใน พื้นที่ ของเรานะครับเราก็ให้เลือกสายพันธุ์ตัวนั้นนะครับนะเพราะ เราจะได้ไม่ต้องดูแล อะไรมากมายเป็นพิเศษนะครับนี่ก็ มาถึงตรงนี้ก็เป็นกระท่อมหลังน้อยๆนะครับ ที่ทำทำไว้ เป็นที่พักผ่อนนะครับนะก็ นี่นะครับเจ้าของสวนนะครับนะสวัสดีครับพี่เสียม นะครับโอ้นะครับนะวันนี้ก็เป็น โอกาสดีนะครับที่ได้มาเยี่ยมเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับนะก็ช่วงนี้ไม่มีงานเนาะพี่
ช่วงนี้งาน ขุดโคกหนองนาไม่มีครับ
ไม่มีเนาะเพราะเป็นเป็นเป็นหน้าฝน
ก็เลยได้มา
ครับ
ดูแลสวนหน่อย
ครับนะ
เนื่องจากว่าไม่ได้ดูแล นานมากเลยแหละ เป็นปีปีกว่า
ครับ อ่า
เพิ่งได้เข้ามา
นะ
จัดการบริหารเรื่องหญ้าเรื่อง
พื้นพื้นพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้กี่ไร่ครับ
ใส่ปุ๋ย เจ็ดไร่ครับเจ็ด
เจ็ดไร่นะครับนะพื้นที่เจ็ดไร่นะครับ ก็ผสมผสานนะครับ ไป
ครับ
หลากหลายสายพันธุ์เนาะนะครับนะก็มี
ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนมะพร้าวครับ
นะครับ นี่นะครับโซนนี้ก็กระท่อม อ่าแล้วก็ ด้านล่างนะครับนะก็จะมี พันธุ์ปลาที่หลากหลายนะครับนะนี่เราดูนะครับมีปลาในนะครับนะ ปลานิลตัวใหญ่ๆมากครับนะแล้วก็มะพร้าวนี่ก็ มะพร้าวกินได้กี่ปีแล้วครับ
สามปีแล้วครับ
ครับนี่มะพร้าวนะครับเข้าปีที่สามนะครับ ก็เริ่มมีผลผลิตแล้วนะครับนะก็
เริ่มเริ่มออกจันติด
อ่า ออกจันทร์ตั้งแต่สองปีครึ่งเนาะพี่เนาะ
กำลังต้น ครับครับ
นะครับนะ
แต่ยังไม่ติดลูก
ครับนะ
ติดผลเท่าไหร่ครับเพราะว่า
ว่าเขาเพิ่งเพิ่งให้ผลผลิตนะครับนะก็
ครับไม่ได้ดูแลเต็มที่เขาก็เลยยัง ยังไม่ติดให้เต็มไอเป็นทางการ
อ่าเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
นะครับ ก็คาด
ก็ติดบ้างเลย
ครับคาดว่าอีกประมาณสักปีหนึ่งก็น่าจะเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ใช่ใช่ครับอีกปีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็กำลัง
ครับ ปีหนึ่งน่าจะเต็มเม็ดเต็มหน่วย ครับ
ใส่ปุ๋ยให้แล้ว
ครับนี่ครับความความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ปุ๋ยแบบดำ
ถ้า อ่า จริงๆแล้วนะครับมะพร้าวของเราถ้าเราให้น้ำเพียงพอให้ปุ๋ยเพียงพอเนี่ยนะครับสองปีครึ่งเราก็ได้กินนะเนาะใช่ไหมครับนะก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันอยู่ที่เทคนิค
เพราะว่า ขาด ขาดการดูแลได้เบียร์เย็นๆปลาย่าง
นะครับและอีกเทคนิคหนึ่งนะครับนะเราเรามาดูนะครับว่าการขุด ขุดคูเนาะนะครับนะเดี๋ยวจะให้
หอมๆเนาะ
อ่าเสี่ยเสมเจ้าของโคกน้องนานะครับ ที่ เวลาท่านแนะนำไปเนี่ยนะครับนะผลดีผลเสียที่ที่เราขุดนี่นะครับว่าว่าเป็นยังไงเนาะนะครับนี่ตรงนี้ก็ดู
ครับผม
ตรงคันคูเนาะนะครับคันคูนี่ควรควรกว้างกี่เมตรครับ
ครับคันคู ถ้าจะให้ดีจริงๆก็อยู่ที่ไม่ต่ำกว่าหกเมตรนะครับถ้าจะให้ดีมากเลยก็เจ็ดแปดเมตรไปเลย
ใช่ครับนะ
ครับ
นะครับเพราะว่า
จะได้ระยะความห่างของต้นมะพร้าวพอดี
เนาะ
ครับผม
นะครับก็
แล้วก็
อันหนึ่งก็คือปลูกปลูกได้สองฝั่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสองฝั่งแล้วก็การบริหารจัดการใส่ปุ๋ยใส่เก็บผลผลิต
ครับ
จะง่ายครับ
ครับ
คือให้ พาหนะเราวิ่งรอบได้เลย
ครับนี่นะครับนี่ก็คือ ข้อดีนะครับนะซึ่งซึ่งแตกต่างจากที่บ้านสวนของเรานะครับ ซึ่งที่ท่านผู้ชมได้เข้าไปดูจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับนะเหตุผลที่ อ่าเวลาผมอธิบายบอกว่าให้ อ่าคันคันคูเนี่ยนะครับจะต้องอย่างน้อยกว้าง ก็คือหกเมตรนะครับหรืออย่างดีที่สุดอย่างดีเลยก็คือแปดเมตรนะครับแปดเมตรเพราะว่าเราจะได้ปลูก
ครับ
ปลูกอ่าต้นไม้ได้สองฝั่งเลยนะครับนะ
ครับสองฝั่ง
ครับนี่นะครับแล้วก็เวลา เห็นไหมครับนี่ครับการบำรุงรักษานะครับอันนี้ก็ กำลังกำลังเอาอะไรลงครับตัวนี้
ตัวนี้แกลบดำผสมเปลือกเปลือกมันสำปะหลังครับ
ครับ ข้อข้อดีของเขาเป็นไงบ้างครับ
ข้อดีก็คือทำให้ดินดินร่วนครับดินร่วนแล้วก็แกลบก็ช่วย
ครับ
มะพร้าว จะชอบความเค็มเนาะแกลบแกลบดำที่ที่
ครับ
มันจะออกเค็มๆ
ครับ
ครับ
นี่ก็ โอ้มีการลงเกลือด้วยใช่ไหมครับ
ครับโรยเกลือด้วยครับ
ครับโรยโรยเกลือนี่ อ่าเพื่อเพื่ออะไรครับโรยเกลือ
โรยเกลือก็เพื่อ เสริมธาตุอาหารของของมะพร้าวเขาจะชอบความเค็มชอบเค็ม
ครับ อ่าเขาจะชอบความเค็มแล้วก็ มะพร้าวนี่ถ้าเขาได้ ความเค็มนี่คือ น้ำมะพร้าวเขาจะ อ่ามีรสชาติหวานเนาะ
ครับ
พี่สิม
ครับใช่ครับ
นะครับเออนะครับนี่ก็
ให้ให้เหมือนให้เขาสะสม
แร่ธาตุ
แร่ธาตุ
ใช่ครับนี่นะครับนี่สอง
อาหาร
นะครับปีที่สามนะครับนะก็ อันนี้ขนาดว่าไม่มีเวลาดูแลนะครับนี่นะท่านดูนะครับ
ครับนี่
นะท่านก็ใส่ปุ๋ยก็นี่แหละครับนะเกล็บดำผสมกากมันไว้
ก็
นะครับนะ
ผมอยากแนะนำอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เหมือนเหมือนไอ้ร่องน้ำนะครับ
ครับครับ
ที่ที่เคยไปขุด บางท่านน่ะ
ครับ
อาจจะ อยากได้ร่องแค่ สองเมตรกว้างสองเมตร
ครับ ครับ
แต่ สองเมตรคือถ้าเป็นภาคกลางอ่ะโอเคเพราะว่าเขามีระบบน้ำหรือว่ามีคลอง
ครับ
มีน้ำเยอะเนาะ
ครับ
ถ้าภาคอีสานบ้านเราอ่ะ ต้องต้องเอาให้คลองมันมันกว้างเพื่อที่จะเก็บน้ำได้ตลอดทั้งปีอ่ะ
ครับ
หน้าแล้งก็เก็บได้และอีกอย่างถ้าเราขุดกว้าง
ครับ
มันก็จะขุดลึกได้ถ้าเราขุดแคบความลึกก็ขุดไม่ได้ครับ
ครับ ทีนี้ทีนี้ความกว้างของเราควรจะประมาณเท่าไหร่ครับในพื้นที่อีสานเราเนี่ย
ก็อยู่ที่ว่า พื้นที่ถ้าพื้นที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำก็จะ ประมาณหกถึงเจ็ดเมตรนะครับความกว้าง
หก ครับ
ครับ
ความลึกครับ
ความลึกก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบ
อ่าสองเมตรห้าสิบนะครับก็
ใช้ได้ระยะยาวนาน
ครับ
กว่าจะตื้นเขินเนาะไม่ไม่ตื้นเขินเลยแหละ <laughs> คือว่าระดับนี้ถือว่าแบบ
ครับ ครับ ก็อยู่ก็
มาตรฐาน
ครับก็เต็มที่ก็คือจะจะประมาณ เมตรห้าสิบเลยเนาะถ้าเป็นร่วนบนทรายถ้ามันถ้ามันตื้นเขินเนาะ
ครับ
ครับก็ก็ เวลาเราเติมน้ำเติมอะไรก็
และ
อ่าไม่ต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ
ครับและอีกอย่างอีกอย่างเราเลี้ยงปลาได้ด้วย
ก็อยู่ประมาณ ครับ
คือ ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราจะเลี้ยงปลาเราจะได้ ได้กินก่อนกินก่อนมะพร้าว
ครับ
เพราะว่าปลานี่ หกเดือนก็ได้ย่างแล้วเนาะ
ก็ได้ได้ได้ครับครับใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> เหมือนที่สวน
ครับนั่นแหละครับครับก็คือหลายท่านบอกว่าเออเราปลูกพืชเนี่ยเนี่ยแหละครับหลังระหว่างที่เรารอ
ของคุณครูอ่ะ ครับ
นะครับเรารอว่า เราจะมีรายได้จากไหนในการ
ใช่ ครับ
อ่าถ้าระหว่างที่รอ
มาเลี้ยง ครับ
พืชผลเนี่ยอย่างน้อยสามปีนะครับถึงจะได้กิน
ครับ
ก็อย่างที่พี่เสมบอกแหละนะครับก็คือ ได้ปลานะครับแล้วเราก็ปลูก อ่าพืชหมุนเวียนนะครับนะถ้าในกรณีที่ อ่าของพี่เสมเนี่ยจะไม่มีเวลาเหมือนพี่เสมเนี่ยนะครับ
แต่แต่ส่วนมาก ลืมลืมนึกถึงว่าในร่องอ่ะ
ครับ
เลี้ยงปลาได้แล้วก็ใช้น้ำได้ตลอดทั้งปี
ครับ
อ่า เหมือนลูกค้าของผมที่ที่เคย แบบว่า จะขุดอ่ะผมแนะนำอยากให้ขุดกว้างๆแต่ บางท่านน่ะกลัวว่าจะเสียพื้นที่นา
ครับ
พื้นที่นาไอ้มันจะกว้างไปหรือว่ามันจะอะไรไปมันจะหมดพื้นที่นา
ครับ ครับ
แต่ที่จริงแล้วอ่ะ ถ้าขุดอ่ะประโยชน์ของของน้ำน้ำอ่ะ
ครับ
คือเยอะมากครับเยอะมากกว่าการทำนาสมมุติว่าในพื้นที่ร่องน้ำตรงนี้
ใช่
นะครับ สมมติว่าเราปลูกข้าว
ครับ
ก็ได้ประมาณเท่าไหร่ประมาณห้ากระสอบอ่ะ
ครับ
ห้ากระสอบสมมุติว่าเราเลี้ยงปลาผมว่า ราคาของปลาเอาตีไปสักกิโลสามสิบบาทหรือสามสิบห้าบาท
ครับ
เราไม่ต้องไป เอาสูง
สูงใช่ครับ
ครับ
ก็ได้ตั้งหลายตันเนาะ
ก็ได้ก็ได้ได้เยอะกว่าการทำนา
ใช่ใช่ใช่
พื้นที่เท่ากันนะครับและอีกอย่างมัน
ใช่ครับใช่
ใช้ประโยชน์ของน้ำได้รดพืชผักของเราได้เยอะแยะปลูกอย่างอื่นได้อีกเยอะ
ใช่ ใช่
ครับ
ครับครับนี่แหละคือเขาเรียกว่า แนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้นหลายท่าน นะครับนะที่กำลัง อ่าคิด นะครับนะจะปรับเปลี่ยนวิถี
ศึกศึกษา ครับศึกษาหาข้อมูล
วิถีชีวิตกำลังที่จะศึกษาข้อมูลนะครับนะก็ อ่าเรายินดีนะครับนะยินดี
ครับ
ให้คำปรึกษานะครับนะไม่คิดค่าใช้จ่าย นะครับแล้วก็ เรามีตัวอย่างนะครับนะเรามีตัวอย่างให้ดู
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านสวนสุขอุ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นไร่
เป็น
สมทรัพย์นะครับ นะที่
ครับสมสุขครับ
ไร่สมสุขนะครับนะไร่สมสุขของพี่เสมนะครับนะก็มาดูได้ว่า ข้อแตกต่างนะครับนะ
ก็ เป็นเครือข่ายจากของคุณครูเนาะ
ใช่ครับนะครับก็เป็น
ศูนย์เรียนรู้ของ แต่ที่นู่นเป็น เป็นแหล่งเรียนรู้ก็เข้าไปไปดูไปชมได้ หรืออยากมาเห็นเครือข่ายก็โอเค
ครับ ใช่ใช่ครับ
เข้ามาดูได้หลายๆครับหลายๆพื้นที่จะได้
หลายๆพื้นที่ นะครับก็ศึกษาหลายๆพื้นที่ก่อนนะครับก่อนที่เราจะ
ใช่ ลงมือทำ
ลงมือทำเนาะ
ครับ
นะครับนะก็ นี่เลยนะครับเห็นไหมครับนี่ความกว้างข้อดีนะครับหนึ่งก็คือรถ
ตรงนี้เดิมเป็นที่ลุ่มเลยครับ
เข้าออกได้ ครับ
เป็นที่ต่ำมากเลย
เนาะ
ต่ำมากครับจนไม่สามารถที่จะปลูกข้าวไอ้มะลิได้
ครับ เป็นเป็น ครับ
น้ำมันจะท่วมทุกปี
ตรง ตรงตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นทางน้ำเลยเนาะ
ใช่ครับ
เป็นทางน้ำที่เข้ามาเลยนะครับก็เนี่ย
นี่ เลยไม่รู้ทำอะไรก็เลย เอ่อเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงจาก
ครับ
พื้นที่ที่ลุ่มต่ำทำนาไม่ได้
ครับ
ให้เกิดประโยชน์
ครับปลูกข้าวก็ไม่ได้เนาะ
ครับ ใช่ใช่คือ พูดง่ายๆว่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่ากับพื้นที่ให้มีประโยชน์มากสูงสุดครับผม
ใช่ครับใช่ใช่ครับก็ คือถ้าเราทำนานะครับก็ถ้าเกิดปีไหนที่ ฝนตกนะครับน้ำท่วมนะครับเราก็จะได้แค่
ตอน
รอรอหลวงจ่าย ค่านั้นแค่นั้นเองนะครับได้ละสองพันนะครับแต่ถ้า เราลองมาปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะอย่างที่พี่เสม ท่านบอกว่าก็คือทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้ไม่
ถ้าพูดถึงว่าเรา เราไม่ต้องทำทำนา อย่างเดียวก็ได้
ครับ
พูดถึงว่า
ครับ
ถ้าเราทำแบบนี้เราก็สามารถที่จะ
เลี้ยงชีพตัวเองได้เนาะ
แลกแลกแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
นะครับ แลกเปลี่ยน แล้ว
หรือเอาเงินไปจากจุดตรงนี้ที่เราทำข้าวไม่ได้ไปซื้อข้าวมา
ครับคือเราเอาเรา
ถ้าถ้าถ้าเรา
คือเอารายได้จากตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
นะครับเราเอารายได้จากตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ไปซื้อข้าวกิน
ครับหรือ
มันก็ยัง
ปลาเอาปลาไปแลกข้าวก็ยังได้เลยครับ
อ่า ใช่ใช่ครับนะ
เอาปลาไปกิโลหนึ่งผมได้ข้าวมาสองกิโลหรือสามกิโล
ทุก ถูกต้องถูกต้องครับนะครับนะปลากิโลหนึ่งกิโลละหกสิบบาท
<laughs> ครับ
นะครับได้ข้าวสารมาสามกิโลนะครับ
เอาตีแบบ ครับ เอา
นะครับอ่า
สองกิโลพอ
ครับ
กิโลห้าสิบบาทข้าวกิโลยี่สิบห้าบาทเอาผม
ครับกิโลห้าสิบบาท ใช่ได้ตั้งสี่กิโล ปลาสองกิโลแลกข้าว
สองไอปลาหนึ่งกิโล
นะครับ ครับปลาหนึ่งกิโล
แลกข้าวสองกิโล
ครับแลกข้าวได้สองกิโล
ครับ
นะครับนี่นี่นี่
มันมันมันต้องมีความคิดแบบแลกเปลี่ยนครับถ้าเรามัวแต่ว่าเออไม่ได้ทำนาแล้วไม่มีข้าวกิน ถ้าถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้อ่ะเราจะ ทำ
เราจะฟื้นทำไมเนาะ
ใช่ใช่ต้องต้องคิดอย่างอื่น
ครับ ใช่นี่
แลกเปลี่ยนครับครับ
นี่แหละนี่แหละครับนี่แหละครับคือ เราถ้าเราคิดบอกว่าไม่มีนาทำไม่มีมีนาไม่ทำนาแล้วจะเอาอะไรกิน
ใช่ใช่ใช่
นะครับนี่นี่คือ วันนี้พามาดูแล้วนะครับนี่ก็คือมีนาเหมือนกันนะครับแต่ไม่ทำนาครับ
ครับ ครับ <laughs>
เนาะแต่ไม่ทำนาแต่จะ
คือคือครับให้ให้ข้อคิดครับ
แต่จะปลูกมะพร้าวเนี่ยนะครับนี่จะปลูกมะพร้าวเลี้ยงปลา
ครับ ครับ
เอามะพร้าวนะครับน้ำมะพร้าวทลายหนึ่ง
ครับ ครับ
สิบลูกลูกละลูกละสิบบาทก็ร้อยหนึ่งแล้วเนาะพี่เสม
ครับใช่ครับ
เอาร้อยหนึ่งนี่แหละไปซื้อข้าวข้าวสารได้
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับไปซื้อข้าวสารได้ตั้ง
ในเมื่อ ในเมื่อพื้นที่ของเรามัน
สองกิโล นะครับ
มันมันทำไม่ได้ครับเราก็ต้อง
มันไม่เอื้อ ใช่มันไม่เอื้อ นะครับ นะ
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับ
นี่นี่ ครับนี่แหละคือถ้าเรามัวแต่วิถีเดิมๆนี่
<laughs>
ท่านก็มีแต่จม
ไม่ไม่ไม่ยึดติดครับ
ครับ ครับท่านก็จะจมกับจมอย่างเดียวนะครับก็คือ
<laughs> ครับ
พอนาถ้าน้ำ อ่าไม่ค่อยมีอย่างนี้นะครับก็พอได้
ครับ
แต่ถ้าปีไหนมาก็รอ ผลต่างจากรัฐบาลนะครับนะก็ ไม่คุ้มแล้วครับนะครับนะก็ลองลองปรับเปลี่ยนดู
ครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงมันก็มี เอ่อหลายข้อคิดหลายคน หลายความคิดเหมือนกัน
ครับ
ว่า เหมือนการลงทุน ทำ ถ้าพูดถึงว่าทำนาก็ลงทุนครับ
ครับใช่ใช่ลงทุนสูงด้วย
ใช่ไหมครับ ครับคุณครูว่าไหม
ครับใช่ใช่ครับ
ก็ลงทุนเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะ นามันอาจจะได้ปีต่อปี
ไม่ยั่งยืน
แต่อย่างมะพร้าวมัน
ครับ
สามปีหรือสี่ปีกว่าจะได้ผลแต่
ครับ แต่มันยั่งยืนมันอยู่ได้ตลอด
บางคนเขาจะมองไปที่มะพร้าวอย่างเดียว
ครับ
แต่ก่อนที่ว่าเราจะได้กินมะพร้าวอ่ะเราต้องมองดูที่น้ำก่อน
ใช่ครับ
ในน้ำมีปลาครับ
ครับ
ครับปีต่อปีเหมือนกัน
ใช่
ไม่ถึงปีด้วยซ้ำ
ใช่ก็ จริงๆแล้วประมาณสามเดือนสี่เดือนก็ได้กินแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
นะครับปลา
อ่า
นะครับนะก็แล้วก็ อ่านอกจาก ไม้ผลแล้วเนี่ยนะครับนะก็ ไม้ระยะสั้นๆนะครับนะอย่างเช่นนี่นะครับนี่แม่บ้านกำลัง อ่า ทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราไปดูนะครับนี่ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ นะครับ อ๋อสวัสดีครับ ครับแนะนำตัวเองนะครับ
เป็นแม่บ้านค่ะ
ครับแม่บ้าน ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
ปลูกดอกกระเจียวหวานค่ะ
ครับนี่กระเจียวหวานก็
พันเพชรน้ำผึ้ง
เพชรน้ำผึ้งนะครับนี่ก็ เพิ่งปลูกนะครับนะเป็น
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าเราเพิ่ม แหล่งอาหารให้กับตัวเองอีกนะครับนะก็ เหลือจากการ ปลูกกินตัวเองก็มีการแบ่งปันนะครับนะนี่ก็คือ ปลูกง่ายๆนะครับนี่นะครับไม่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 ต้อง ไปพิธีรีตองอะไรนะครับนะก็ขุด แค่นี่นะครับ นะขุดเสร็จแล้วก็ปักลงไปนะครับ แล้วถามว่า เอ่อก็คือปลูกไปก่อนนะครับนะเราค่อยบำรุงทีหลัง นะครับนะเราค่อยบำรุงทีหลังเพราะว่า คือ พืชพวกนี้นะครับเป็นพืชป่านะครับเขา ไม่ต้องการดูแลอะไรมากมายนะครับนะก็ นี่นะครับพี่สีมกำลัง ปลูกให้ดูนะครับเดี๋ยวปีหน้าเราจะมาอัปเดตเลยว่าตรงนี้จะเป็น ทุ่งดอกกระเจียวเลยนะครับนะเพราะนั้นก็ ปีหน้าก็พอมีแบ่งปันอีกนะครับนะถ้าใครท่านีใดสนใจ
ครับ ม ขยายพันธุ์ครับ
นะครับนะนอกจากมะพร้าวนะครับนี่ก็มี หลากหลายสายพันธุ์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมะยม
ปลูกแบบ
มะยมชิด
ผสมผสาน
นะครับ ครับแล้วก็น้อยนา
ตอนแรกก็ ไม่ได้คิดเป็น ว่าเราทำแล้วต้องเอาไปขายที่ไหน
ครับ
คือ ความคิดอะคืออยากแบบทำแล้วให้
ให้ตัวเองได้กินก่อนเนาะ
ครับ
ครับให้ตัวเองได้กินก่อน
มีมี มีพืชผัก
หลังจาก หลังจากมันเหลือแล้วเราก็แบ่งปันไปเนาะ
ครับ
นะครับนะนี่ก็นี่น้อยนานะครับอันนี้ก็จะเป็น
ถ้าถ้าเรา ถ้าเราจะมาคิดเหมือนการทำธุรกิจ อ่าลงทุนแล้วเพื่อที่จะเอา พืชผักตรงนี้ไปขาย ถ้าคิดอย่างนั้นน่ะไม่ไม่ต้องทำแบบนี้ครับไปลงทุนทำแบบ
ครับ
อะไรอย่างอื่นที่ว่ามันมันมันได้เร็วอันนี้เราอาศัยระยะยาว
ครับ
ระยะยาวคือ นี่แหละเป็นการลงทุนที่ว่า กำไรตลอดชีวิตครับ
ครับครับ กำไรตลอดชีวิตก็คือหนึ่งเราได้กิน
<laughs> ครับ
อาหารที่
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าปลอดสารพิษ
ครับ
เนาะนะครับแล้วก็
ครับใช่ ถ้าไปลงทุนอย่างอื่นถ้าเกิด
อ่า ครับ
จะเรียกว่าเจ๊งมา
ครับ
ล้มมานี่คือไม่เหลืออะไรเลยนะแต่ทำแบบนี้เนี่ย
ครับ แล้วแล้วก็เครียดด้วยเครียดเสร็จก็โรคตามมาแต่ตรงนี้ถ้าเราทำตรงนี้ก็คือเรา
ครับ ครับ
ได้กินได้กินตัวเองครับ
ก็ก็ต้นไม้มันปลูกแล้วมันมันก็โตทุกวัน
ใช่ครับ
โตทุกวันไอ้เดี๋ยวก็ให้
ผลผลิตทุกวัน
ลูกให้ผลเราก็ได้กินในอนาคตครับ
ครับ ครับแล้วก็ได้ ได้กิน อ่าของที่ปลอดสารพิษ
ครับ
สองได้ได้กินอาหารที่ เขาเรียกว่า อุดมสมบูรณ์
ครับ
นะครับเมื่อร่างกายของเราได้กินอาหารที่เพียงพอกับความต้องการ
ครับ
การพักผ่อนเพียงพอ นะครับอะไรก็ตามมาก็คือความสุขครับ ความสุขตามมาปุ๊บพอเรามีความสุขแล้วนี่ อ่าสิ่งที่เราได้ต่อไปก็คือสุขภาพครับนะครับนี่นี่นี่นะครับ นะหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับนะ นี่ครับอันนี้ก็เป็น
ลง ปลูกอย่างเดียว
มะกรูดนะครับนะก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าให้เราปลูก หลากหลายสายพันธุ์ ลงไปนะครับแล้วก็สังเกตดูว่าพืชพันธุ์ไหนที่ ให้ความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่เราเราก็เลือก สายพันธุ์นั้นนะครับนะอย่าไป
ไม่ไม่ไม่ทำเชิงเดียวเอาพูดง่ายๆว่า
ครับ อ่าอย่าไปฝืนกับต้นไม้ที่มันไม่สามารถที่จะ ให้ความอุดมสมบูรณ์ ในพื้นที่เราเพราะว่าถ้าฝืนปุ๊บเราจะใช้วิธีพิเศษ ผมชอบกล้วยมากเลยนะครับที่นี่นะครับ นะทุกต้นแบบต้น
กล้วยกล้วยนี่เป็น
ต้นอวบมากเลยนะครับ
อาหาร
นะ
ชั้นดีเลย
นี่ก็ปกติขายหวีแล้วเท่าไหร่พี่เสม
ยี่สิบยี่สิบห้าครับ
นี่ครับนะทำไมว่ายี่สิบยี่สิบห้าคือเราไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะใช่ไหมพี่เสม
ครับ
นะครับเราไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับ เราก็อยู่ได้ครับราคาแค่นี้ นะครับนะเพราะเราปลูกเองนะครับพื้นที่เราเอง
ปลูกทีเดียวก็ได้หลายปีครับ
ครับ คือคือพูดง่ายๆว่าตรงนี้นี่ เราปลูกแล้วเราสามารถกำหนดราคาเองได้ด้วยเนาะพี่
ครับครับ
ครับแต่ถ้าเราทำเกษตรเชิงเดี่ยวในบาง อ่าเขาเรียกว่า
ต้องให้เขากำหนดราคาให้
อ่าบางอย่างก็คือเราไม่สามารถที่จะกำหนดราคาได้ นะครับนะต้องให้หลวงให้รัฐ แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราสามารถกำหนดราคาเองได้เลย ว่ามะพร้าวเราจะขายลูกเท่าไหร่กล้วยเราจะขายหวีเท่าไหร่ใช่ไหมครับนะ
ครับ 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 ครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวให้พี่เสียม ฝากข้อคิดสักนิดว่าคน ที่จะ ทำเกษตรผสมผสานนี่นะครับนะอันดับแรกต้องต้อง อ่าเป็น ยังไงก่อนนะครับนะความคิด
อ่า อันดับแรกก็ ไม่ยึดติด ไม่ยึดติดกับ อ่า แปลงนา บางคนอาจจะเสียดายที่มาต้องมาปลูกมาทำ
ครับ ครับ
อ่าเราต้อง ไม่ยึดติดกับพื้นที่
ครับ
และก็อีกอย่างเราต้องรู้ สถานการณ์ข้างหน้าว่าอนาคต มันจะแล้งหรือฝนจะตก
ครับ
มันจะเจอวิกฤตอะไร
ครับ
เราต้องสำรอง เอ่อฐาน แหล่งอาหารของเรา
ครับ
ไว้เพื่อเจอวิกฤตเราก็จะได้จุดตรงนี้
ครับ
เอ่อ ไว้กินของตัวเองครับมี
ครับผม
แหล่งอาหารเป็นของตัวเองแล้วเราก็จะไม่ค่อย ต้อง ไม่มีเงินเราก็อยู่ได้
ครับ
ครับ
ครับครับนี่นะครับก็ ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่คิดจะ
ครับ
ปรับเปลี่ยนดำเนินวิถีชีวิตตัวเองให้ให้
ก็เริ่มต้น จากแบบใครมีนาเยอะๆก็ลองทำดูสักครึ่งไร่หรือไร่หนึ่งก่อนก็ได้ครับ
คือคือลดลดพื้น
ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องทำทีเดียว
ใช่ คือลดพื้นที่ทำทำนาลงมาแล้วก็ลองมามาทำแบบนี้ดูเนาะ
ใช่ใช่ ครับ ครับครับเอ่อมี
ใช่ไหมครับนะครับ
ผลไม้มีปลามีอะไรบ้าง ถ้าทำแต่ข้าวมีแต่ข้าวเราก็ต้องไปซื้อกับ เหมือนเดิม
ใช่ใช่ครับ
เราต้องทำทั้งกับทั้ง พืชผักผลไม้ทั้งหมดเลย
ครับครับ
เราจะ ลดการ ใช้จ่ายใน เมื่อเจอวิกฤต
ครับ
ต่างๆ
ครับ
เหมือนโควิดเนาะ
ครับผมครับ
มีเงินก็ไปซื้อไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ไม่กล้าออกจากบ้านใช่ไหมล่ะ
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับอ่าพี่เสมตรงนี้พิกัดอยู่อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่บ้านกระทมครับหรือบ้านศาลาครับหมู่เจ็ด
ครับ หมู่เจ็ด
ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับเอ่อถ้าท่านใดสนใจมาเยี่ยมชมก็สามารถ
ครับ
มาได้ใช่ไหมครับ
ครับไร่ทรัพย์สมสุขนะครับ
ครับ ครับไร่ทรัพย์สมสุขเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสามสองห้าสี่ห้าเก้าเก้าเจ็ดครับ
ครับเสี่ยเสมรถขุดเนาะ
ครับ
ครับครับก็วันนี้ก็ มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนะครับนะโคกหนองนาของท่านนะเห็นแต่ท่านไปขุดที่อื่นว่า
ครับ
เอ๊ะคนที่ขุดนี่มีพื้นที่ของตัวเองไหมวันนี้ก็พามาชมแล้วนะครับนะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่เสมอย่างมากครับที่ให้ความรู้นะครับ
ก็ครับ ก็ได้ประสบการณ์จากตรงนี้แหละไปขุดให้ลูกค้า
ครับ ใช่ครับก็คือเราได้ลงมือทำแล้ว
แล้วก็ ใช่ใช่ได้ออกแบบได้
ครับเราเราเราถึงได้ไป
รู้ทิศทางในการขุดอาจจะมีไอเดียได้ดีกว่าครับ
ครับ ครับนี่แหละเป็นที่มาของคิวไม่เคยว่างนะครับในหน้าแล้งนะครับนะฮะ
ครับ <laughs> ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เสมอย่างมากครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับผม